เรื่องปลานะครับที่เป็นเรื่องแปลกๆที่เกิดขึ้นก็เป็นปลาประหลาด นะครับซึ่งก็มีการยืนยันว่าเป็นปลา sheephead นะครับก็เกิดขึ้นในสหรัฐอเมริกาก็อีกประเด็นหนึ่งซึ่งในต่างประเทศก็จะมีเรื่องแปลกๆอยู่เสมอควบคู่กับสถานการณ์ที่น่าสนใจ สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศวันนี้มีประเด็นที่น่าสนใจครับประเด็นที่น่าสนใจเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศการต่างประเทศ นะครับโดยเฉพาะเรื่องราวของสถานการณ์โควิด สิบเก้า ยังคงเป็นประเด็นหลักๆที่น่าสนใจในวันนี้ ประธานาธิบดีของอิหร่านทำการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า นะครับที่ผลิตในประเทศของตนเอง นะครับ ประธานาธิบดีที่เพิ่งสาบานตนเข้าตำแหน่งนะครับของอิหร่านนะครับเข้าทำการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ที่พัฒนา <coughs> ภายในประเทศของตัวเอง ขณะที่อิหร่านกำลังเผชิญสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า สายพันธุ์ใหม่เลวร้ายเรื่อยๆยอดผู้ติดเชื้อรายวันนะครับสูงนะครับแล้วก็มีผู้เสียชีวิตรายใหม่กว่าห้าร้อยราย นะครับประธานาธิบดีนะครับทำการฉีดวัคซีนนะครับโควิด สิบเก้า ที่ผลิตในประเทศของตนเองนะครับตามรายงานของสื่อท้องถิ่นพร้อมแชร์ภาพนะฮะผู้นำที่เพิ่งสาบานตนเข้าดำรงตำแหน่งเป็นประธานาธิบดีเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ทำการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า นะครับจำนวนผู้ติดเชื้อรายวันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาทำสถิติสูงสุดนะสำหรับประวัติรอบใหม่นะครับแต่ประมาณ สี่หมื่น คนสำหรับอิหร่านนะสำหรับผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ซึ่งอิหร่านก็ให้การสนับสนุนกลุ่มตาลิบัน ในการรุกในอัฟกานิสถานในขณะที่โควิด สิบเก้า เล่นงานนะครับ เมืองในสหรัฐอเมริกาตอนนี้อาการร่อแร่นะครับมีประชากร สองจุดสี่ ล้านคนแต่เหลือเตียงเพียง หก เตียงเท่านั้น นะครับ ที่เหลือเรื่องของเตียงหอพิบาลผู้ป่วยหนักหรือ ไอ ซี ยู นะครับเหลือเพียงแค่เลขหลักตัวเดียวในเมืองออสตินนะครับได้ส่งสัญญาณแห่งความกังวลในระบบการเตือนฉุกเฉินให้กับประชาชนในเมืองเอกของรัฐเท็กซัสแห่งนี้ทราบว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า สายพันธุ์ใหม่ นะครับกำลังอยู่ในระขั้นเลวร้ายนะครับสำนักข่าวบลูมเบิร์ก รายงานว่าข้อมูลจาก หน่วยงานของสาธารณสุขรัฐเท็กซัสนะครับสหรัฐอเมริกาบอกว่าในพื้นที่ออสตินนะครับเมืองที่มีประชากร สองจุดสี่ ล้านคนเหลือเพียง เตียง ไอ ซี ยู อยู่เพียง หก เตียงนะครับจะเหลือช่วยเหลือเครื่องช่วยหายใจนะครับ สามร้อยสิบสาม เครื่องนะซึ่งตอนนี้กำลังเผชิญในสหรัฐอเมริกาในขณะที่ผู้เชี่ยวชาญระดับสูง ในสหรัฐอเมริกานะครับเตือนสหรัฐกำลังเผชิญกับความล้มเหลวเรื่องของโควิด สิบเก้า มีเคสผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า รายวันพุ่งสูงขึ้นในรอบ หก เดือน เจ้าที่สาธารณสุขระดับสูงรายหนึ่งนะครับออกมาเตือนนะครับว่าประเทศของเขากำลังล้มเหลวในศึกการต่อสู้การควบคุมการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า สายพันธุ์ใหม่ การแพร่ระบาดตัวเลขกลายพันธุ์ที่มาแพร่เชื้อนะครับได้ง่าย นำมาซึ่งข่าวแย่ๆ เป็นชุดในสหรัฐอเมริกานะครับที่ ก่อนหน้านี้ชาติที่มีผู้เสียชีวิตโควิด สิบเก้า สูงสุดเป็นอันดับหนึ่งของโลกอยู่แล้วนะครับมีคนเสียชีวิตมากกว่า หกแสนหนึ่งหมื่นหกพัน ราย ยอดผู้ติดเชื้อรายวันเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน รายนะครับสูงสุดนับตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ยอดผู้เสียชีวิตตอนนี้ในสหรัฐอเมริกาพุ่งสูงขึ้น แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ในช่วงสองสัปดาห์ที่ผ่านมาทั่วโลก จะลดลงนะครับน้อยขณะที่ โรงพยาบาลหลายรัฐของสหรัฐอเมริกากำลังแน่นไปด้วยคนไข้เนื่องจากบรรดาคนหนุ่มสาวเริ่มได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า มากขึ้นเรื่อยๆในขณะที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์โผล่ขึ้นมาซึ่งเป็นอดีตประธานาธิบดีฟุ้งยอดคนตายนะครับโควิดอาจไม่ถึงหนึ่งร้อยศพนะครับหากตนนะครับไม่สนับสนุนการพัฒนาวัคซีน อดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐอเมริกานะครับบอกว่าคาดจะมีคนตายจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ถึงหนึ่งร้อยล้านคนแล้วหากไม่ใช่เพราะรัฐบาลของสหรัฐอเมริกาในยุคของตนเองสนับสนุนการวิจัยและการพัฒนาวัคซีนโควิด สิบเก้า บทสัมภาษณ์ที่ออกมาทาง Fox News นะครับทรัมป์ระบุว่าหากไม่ใช่เพราะรัฐบาลของตนเองเริ่มปฏิบัติการนะครับ Operation War Speed นะครับ Warp Speed ซึ่งพัฒนาวัคซีนขึ้นมาต่อต้าน โควิด สิบเก้า สายพันธุ์ใหม่ ยอดผู้เสียชีวิตนะครับจากสาธารณสุข <coughs> ครั้งนี้อาจจะมากพอๆกับไข้หวัดสเปน ที่ระบาดประมาณหนึ่งร้อยปีก่อนซึ่งทรัมป์พูดแบบนั้นจริงๆแล้วทรัมป์ก็ทำจริงนะฮะก็มีการลงนามกับจอห์นสันแอนด์จอห์นสันในการผลิตวัคซีนโควิด สิบเก้า ทางด้าน ซี เอ็น เอ็น สำนักข่าวใหญ่ในสหรัฐอเมริกามีการไล่นะครับนักข่าวออกทั้งหมดสามรายหลังจากที่ไม่ยอมฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ซี เอ็น เอ็น เครือข่ายสถานีโทรทัศน์ชื่อดังของสหรัฐอเมริกาไล่ออกพนักงานสามคนจากกรณีที่ทำงานทั้งที่ไม่ได้มีการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ตามรายงานของสำนักข่าวหลายแห่งของอเมริกันนะครับ กรณีที่นี้เป็นหนึ่งในตัวอย่างแรกๆที่บริษัทหนึ่งๆดำเนินการไล่ออกพนักงานโทษฐานละเมิดนะครับข้อบังคับ ฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ของบริษัทในขณะที่มาตรการบังคับของพนักงานฉีดวัคซีนของบริษัทต่างๆเป็นสิ่งที่ชอบด้วยกฎหมายนะครับในสหรัฐอเมริกาคือสามารถไล่ออกได้ทำถูกต้อง ในซาอุดิอาระเบียตอนนี้ก็มีการเยียวยานะครับคนละ สี่จุดสี่ ล้านนะครับให้กับแพทย์และบุคลากรทางการแพทย์ที่เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า นะครับรัฐบาลของซาอุดิอาระเบียเริ่มจ่ายเงินเยียวยาให้แก่ครอบครัวของบุคลากรทางการแพทย์ที่เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า หัวละ ห้าแสน นะครับริยาตหรือประมาณ สี่จุด สี่ห้า ล้านบาทนะครับตามที่ได้รับคำมั่นสัญญาไว้นะครับเมื่อปีที่แล้ว รัฐบาลของริยาดประกาศเมื่อเดือนตุลาคมว่าจะเยียวยาเงินจำนวน ห้าแสน ริยาตให้แก่ครอบครัวของผู้ปฏิบัติการด่านหน้า นะครับที่เสียชีวิตจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ไม่ว่าจะเป็นพนักงานเอกชนหรือข้าราชการพลเรือนเจ้าที่กองทัพก็ตามและจะครอบคลุมไปทั้งพลเมืองอุดรและของซาอุดิอาระเบียนะครับแล้วก็ชาวต่างชาติด้วยที่เป็นด่านหน้าเข้ามาช่วยทำการช่วยเหลือ เรื่องของการแก้ปัญหาโควิด สิบเก้า ในขณะที่ฮัตมัดล้มช้างนะครับช้างงีขึ้นแท่นนะครับ สนามบินที่ดีที่สุดของโลกจาก Skytrax นะครับ ท่าอากาศยานนานาชาติฮามัดในกรุง โดฮานะครับเมืองหลวงกาตาร์ถูกยกให้เป็นสนามบินที่ดีที่สุดในปี สองพันยี่สิบเอ็ด จากการจัดอันดับนะได้มีการโค่นบัลลังก์แชมป์เก่า นะครับอย่างสนามบินชางงีของสิงคโปร์ที่ครอบครองอันดับหนึ่ง นานถึง แปด ปีซ้อนนะครับซึ่งสนามบินนี้ก็รั้งอันดับที่ สาม ในปีที่แล้วนะครับคะแนนโหวตสูงสุดในสาขาท่าอากาศยานยอดเยี่ยมของโลก ในปีนี้ด้วยท่าอากาศยาน ฮาเดดะของญี่ปุ่นนะ ส่วนสนามบินชางงีมักจะได้รับการกล่าวขานจาก ผู้ที่เดินทางว่าเป็นสนามบินทั้งสะดวกสบายมีบริการอาหารเครื่องดื่มครบครันนะครับหล่นอยู่ลงไปอยู่ในอันดับที่สาม นะครับในขณะที่ ที่ นางาซากินะครับมีการจัดการรำลึก เจ็ดสิบหก ปีถูกสหรัฐอเมริกาถล่มนิวเคลียร์โจมตีนายกรัฐมนตรีนะครับสุงะคะแนนนิยมร่วงกราวรูดต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับหลังโอลิมปิกเปิดฉาก รอยเตอร์กับ เอ เอฟ พี นะครับรายงานว่า จังหวัดนางาซากิมีการจัดพิธีรำลึกครบรอบ เจ็ดสิบหก ปีถูกสหรัฐอเมริกาใช้ระเบิดนิวเคลียร์โจมตีนะครับช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง พร้อมพ่อเมืองวอนให้ญี่ปุ่นสหรัฐอเมริการัสเซียพยายามมากขึ้นเพื่อนะครับจัดการเรื่องของนิวเคลียร์ด้านนายกรัฐมนตรีของญี่ปุ่น โยชิฮิเดะซุงะนะครับปรากฏว่ามีคะแนนนิยมตอนนี้ก็ตกต่ำลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นครั้งแรก ตั้งแต่เข้าดำรงตำแหน่งเป็นสัญญาณถึงความล้มเหลวนะครับว่าซุงะนะครับใช้กีฬาโตเกียวโอลิมปิกฉุดเรตติ้งนะที่หวังว่าจะเพิ่มขึ้นนั้น ไม่เพิ่มขึ้นนะกับตกลงถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ สาเหตุมาจากคนญี่ปุ่นไม่ต้องการให้มีการจัดกีฬาโอลิมปิกในช่วงที่ระหว่างการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า จีนมีการอพยพประชาชนกว่า แปดหมื่น คนนะครับหนีน้ำท่วมที่เสฉวนนะครับหลังฝนตกหนัก จีนสั่งอพยพประชากรกว่า แปดหมื่น คนนะครับหนีน้ำท่วมฉับพลันในเมืองมณฑลเสฉวนนะครับหลังฝนที่ตกลงมาอย่างหนักในช่วงวันศุกร์ที่ผ่านมาจนถึงวันอาทิตย์ ทำให้ระดับแม่น้ำสายสำคัญเพิ่มสูงขึ้นนะครับถึงขีดอันตรายฮะซึ่งก็เป็นอีกปรากฏการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นในขณะที่หนุ่มสหรัฐพังงะฮะ ไปเจอปลาประหลาดฮะ มีฟันเรียงสวยเหมือนมนุษย์เลยทีเดียว นะครับ หนุ่มชาวนอร์ทแคโรไลนารายหนึ่งในสหรัฐอเมริกาถึงขั้นตกใจนะครับหลังจากเจอ ปลาประหลาดนะครับตัวหนึ่งโดยมีฟันคล้ายกับฟันของมนุษย์นะครับผู้เชี่ยวชาญยืนยันในเวลาต่อมาคือปลา sheephead นะครับ นาธานมาตินนะครับจากเมืองเซาท์มิสนะครับรัฐนอร์ทแคโรไลนาสหรัฐอเมริกาได้เดินทางไปท่าไปยังท่าเรือจุดหมายของอาทางตกปลายอดนิยมเพื่อไปตกปลาและเขาก็ ตกได้ตัวหนึ่ง แต่หลังจากที่ม้วนสายเบ็ดกลับมาก็ตะลึงเมื่อปรากฏว่าปลาที่เขาตกได้มีเขี้ยว ยิงฟันนะใส่เขา นะครับ เต็มแล้วก็มีฟันเนี่ยเรียงกันเต็มปากนะครับคล้ายกับฟันมนุษย์อย่างมาก นะครับมาตินเล่าว่าเขาใช้ หมัดทราย นะครับเป็นเหยื่อ นะให้กับการตกปลาเป็นการต่อสู้ที่สนุกสนานและเป็นการฟาดฟันตามกรอบมันเป็นปลาที่ ยอดเยี่ยมมากนะครับพร้อมกับสำนักข่าวท้องถิ่นรายงานว่ามีแผน นำฟันของปลาชีพเฮดตัวนี้ไปประดับไว้ที่ฝาผนังของบ้าน นะครับ Facebook นะครับท่าเรือสาธารณะท่องเที่ยวนะครับที่ยาวนานที่สุดของนอร์ทแคโรไลนาได้มีการโชว์ภาพปลาดังกล่าวที่มีน้ำหนัก เก้า ปอนด์หรือประมาณ สี่ กิโลกรัม นะครับพร้อมแคปชั่นนะครับที่เขียนไว้ต่อมาภาพปลาก็ถูกพูดถึงอย่างกว้างขวางบนโลกสังคมออนไลน์หลายคนแสดงความคิดเห็นใต้โพสต์ไม่เชื่อว่ามันจะเป็นของจริงนะครับผู้ใช้ Facebook บัญชีรายหนึ่งว่าฟันปลอมอันนี้เอามาจากไหน นะครับส่วนอีกคนเสริมว่าปลาตัวนี้มีฟันที่ประหลาดที่สุด และอีกคนก็เขียนติดตลกว่า ปลาตัวนี้ฟันสวยกว่าผมอีก นะครับสำนักงานประมงทะเลนอร์ทแคโรไลนายืนยันว่ามันคือปลาชีพเฮด จุดเด่นของมันคือมีฟันหน้าฟันกราม ฟันบดโดยรอบที่สามารถช่วยมันเคี้ยวหอยและเม่นทะเลได้อย่างสบายๆ น้ำหนักมีระหว่างประมาณ ห้าถึงสิบห้า ปอนด์หรือราว สองจุดสอง ถึง หกจุดแปด กิโลกรัมเลยทีเดียว นี่คือเรื่องแปลกๆที่เกิดขึ้น ในในเชิงงานวิเคราะห์นะครับเราคงเห็นว่าสถานการณ์โควิด สิบเก้า นั้นก็กำลังระบาดมากขึ้นนะครับการระบาดเรื่องของสถานการณ์โควิด สิบเก้า มาจากสายพันธุ์เดลต้าสหรัฐอเมริกาที่มีการยกย่องกันขนาดหนักว่าแก้ไขปัญหาได้ดีฉีดวัคซีนไปเยอะแล้ว ตอนนี้กลับมาเจอสถานการณ์โควิด สิบเก้า จากสายพันธุ์เดลต้าหรือสายพันธุ์อินเดียนะครับโดยส่วนใหญ่คนที่ติดสายพันธุ์เดลต้าหรือสายพันธุ์อินเดียเกิดจากยังไม่ได้มีการฉีดวัคซีนในสหรัฐอเมริกาซึ่งตอนนี้มีคนฉีดวัคซีนในสหรัฐอเมริกาแล้ว นะครับถึงร้อยละห้าสิบอีกครึ่งประเทศเอาว่าง่าย ฉีดไปแล้วก็มีเก้าร้อยประชากรนะครับก็ฉีดไปครึ่งหนึ่ง นะครับครึ่งหนึ่งอีกเหลืออีกครึ่งหนึ่งที่ยังไม่ได้มีการฉีดพอยังไม่ได้มีการฉีดปุ๊บ นะครับก็ส่งผลทำให้กลับมีการติดเชื้อโควิด สิบเก้า อีกรอบประกอบกับคนที่ฉีดไปแล้วก็กลับมาติดสายพันธุ์เดลต้าอีกทำให้ปัญหาโรงพยาบาลไม่พอปัญหา นะครับการรักษาพยาบาลที่ไม่ทันท่วงทีนะครับจึงเกิดขึ้นในสหรัฐอเมริกา ในเชิงงานสังเคราะห์ทุกอย่างเกิดขึ้นหลังจาก ยี่สิบห้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับแล้วก็ตามมาด้วยวันที่สองวันที่สิบเอ็ดวันที่สิบหกวันที่ยี่สิบ นะฮะเดือนไหนเดือนสิงหาคมนะครับนั่นหมายความว่าสถานการณ์ผมเรียนย้ำหุ้นส่วนมาโดยตลอดนะฮะบอกว่าสถานการณ์มันจะหนักขึ้นประมาณห้าเท่า วันนี้เราคงได้เห็นเชิงประจักษ์มากขึ้นนะครับว่าสถานการณ์ตอนนี้มันกำลังหนักขึ้น และโอกาสการแพร่ระบาดทั่วโลกนะครับไม่ใช่เฉพาะประเทศใดประเทศหนึ่งนะฮะทั่วโลกเกิดขึ้นโดยเฉพาะสหรัฐอเมริกาและไทย จะมีโอกาสที่หนักเพิ่มสูงขึ้นรวมทั้งเรื่องของภัยธรรมชาติภัยการเมืองการบาดเจ็บล้มตายของคนจำนวนมากและคนมีชื่อเสียงด้วยรวมทั้งการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองมีโอกาสจะเกิดขึ้นได้ในเวลานี้เรื่องปลานะครับที่เป็นเรื่องแปลกๆที่เกิดขึ้นก็เป็นปลาประหลาด นะครับซึ่งก็มีการยืนยันว่าเป็นปลาชีพเฮด นะครับก็เกิดขึ้นในสหรัฐอเมริกาก็อีกประเด็นหนึ่งซึ่งในต่างประเทศก็จะมีเรื่องแปลกๆอยู่เสมอควบคู่กับสถานการณ์ที่น่าสนใจ นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศครับเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ที่สุดในโลกเมื่อธงชาติไทยโบกสะบัด บนเสาที่ยืนหยัด ตระหง่านสูงจนเสียดฟ้า ให้โลกจารึก ให้คนทั้งโลกประจักษ์ตา ความหมายและคุณค่า ร้อยปีของคำว่าไตรรงค์ เสาธงต้นนี้ จะทำหน้าที่เป่าประกาศ ให้ชนทุกชาติรับรู้ไทยอยู่อย่างมั่นคง เลือดไทยยังเข้ม ภายใต้ผืนธงไตรรงค์ เพลงชาติจะคอยบ่งชี้ให้คนไทยไม่หลงทาง ใต้ มหาพระบารมี แห่งองค์จักรีลูกไทยไม่มีสิ้นหวัง สายใยนี้ จะไม่มีวันจืดจาง ของเราจะเคียงข้างด้วยพลังรักและศรัทธา ที่สุดในชีวิต คือการคิดทำเพื่อคนอื่น ที่สุดความขมขื่นคือไม่มีชาติเมื่อเกิดมา ที่สุดของคนไทยคือมีชาติศาสตร์กษัตรา ที่สุดแห่งปัญญา คือการเมตตาและอภัย ใต้ มหาพระบารมี แห่งองค์จักรี ลูกไทยไม่มีสิ้นหวัง สายใยนี้ จะไม่มีวันจืดจาง ของเราจะเคียงข้างด้วยพลังรักและศรัทธา ที่สุดในชีวิต คือการคิดทำเพื่อคนอื่น ที่สุดความขมขื่น คือไม่มีชาติเมื่อเกิดมา ที่สุดของคนไทยคือมีชาติศาสตร์กษัตรา ที่สุดแห่งปัญญาคือการเมตตาและอภัย